สวัสดีครับ Sukrit Panwong ครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับ SKP Guitar Lesson ในคราวที่แล้วนะครับ เราพูดถึง Triad ที่เป็น Close Voicing นะครับ ใน Diatonic C Major นะครับ คราวนี้เราจะมาพูดกันต่อ ก็จะเป็นในเรื่องของ voicing อีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือ voicing แบบ open voicing นะครับ เป็นยังไงเราลองมาดูกันนะครับ ในคราวที่แล้วนะครับเราพูดกันถึง Triad ที่เป็น root position นะครับ และอยู่ในรูปแบบของ close voicing นะครับ ซึ่งการเรียงตัวของ Triad ก็จะเป็นโน้ต root third และ fifth ผมก็ใช้สีเป็นตัวแทนของตำแหน่งทั้ง 3 คราวนี้ open voicing แตกต่างยังไงกับ close voicing เรามาดูกันจาก Triad ที่มีนะครับ C major ให้สังเกตในลำดับที่ 3 นะครับ ก็คือโน้ตตัว E นะครับ สีเหลืองนะครับผมวงกลมไว้ให้เลยนะครับ คราวนี้เราจะเปลี่ยนจาก close voicing เป็น open voicing เราก็จะย้ายตัว E เนี่ยแหละครับ ขึ้นไปเป็น high note แทนนะครับ คืออยู่เหนือตัว G เราก็จะได้ C G และ E ลำดับของมันก็จะเป็น root fifth และ third จะกลายเป็น high note แทน ในรูปแบบการสะกด triad ลักษณะนี้นะครับ เราก็จะได้ voicing แบบ open voicing triad นั่นเอง เราไปดูตัวอย่างกันครับ เรามาเริ่มจากกลุ่มสาย 6 4 3 กันนะครับ ในรูปแบบของ open voicing triad เริ่มจากคอร์ดแรกนะครับ เป็น G major นะครับ สาย 6 นะครับ 4 และ 3 นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ คอร์ดต่อไปนะครับเป็น minor นะครับ A minor นะครับ คอร์ดต่อไปเป็น B diminished คอร์ดนี้ค่อนข้างจะฉีกนิ้วเยอะหน่อย ต่อไปนะครับเป็น C major นะครับ D minor E minor และ F major ครับ ครับนี่คือรูปแบบของ voicing แบบที่1นะครับ คราวนี้รูปแบบ voicing แบบที่1เนี่ยค่อนข้างจะจับยากนะครับด้วยการที่ฉีกนิ้วค่อนข้างเยอะนะครับ จะมี voicing อีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกลุ่มสาย เดียวกันนะครับแต่เปลี่ยนบางสายเท่านั้นนะครับสลับบางสายเท่านั้นนะครับยังเป็น open voicing อยู่นะครับย้อนกลับมาดูที่ G major นะครับ ดูโน้ตทีละลำดับนะครับ บนสุดนะครับคือ root fifth จะอยู่ที่สายที่4เป็นสายเปิด และ third จะอยู่ที่สายที่3จะสังเกตได้ว่า fifth เนี่ยนะครับ ที่มันทำให้เราฉีกนิ้วมาก ถ้าเราย้าย fifth ตัวนี้มาเป็นตัวนี้แทน จากสาย4มาเป็นสาย5แทนนะครับ มันก็จะเป็นฟอร์มเหมือนกับ power chord นะครับก็สามารถทำได้แล้วคราวนี้เรา เว้นสาย4แทนก็จะได้ voicing ในแบบที่2 G major ครับ A minor B dim C major D minor E minor และ F major ครับ กลุ่มสายถัดไปนะครับเราจะเล่นที่สาย5สาย3แล้วก็สาย2เริ่มจาก C major นะครับ D minor E minor F major G major A minor และ B dim นะครับ ในกลุ่มสายนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราย้าย fifth ก็สามารถจะเป็น voicing ในแบบที่2ได้ กลับมาที่ C major อีกทีนะครับ ผมย้าย fifth นะครับมาก็จะได้เป็นฟอร์มนี้นะครับ C major จากเมื่อกี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เราเว้นสายที่4พอเราย้าย fifth มาปุ๊บเราก็สลับกันกลายเป็นเว้นที่สายที่3แทน เราก็จะได้ฟอร์มนี้ขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับ D minor E minor F major G major A minor และ B dim กลุ่มสายที่3นะครับ กลุ่มสายสุดท้ายนะครับ เราจะเล่นที่สาย 4 สาย 2 แล้วก็สาย 1 เริ่มจาก E minor นะครับ จะเป็นฟอร์มนี้ ต่อไปเป็น F major นะครับ G major A minor B dim C major และ D minor นะครับ ในการย้าย fifth ของกลุ่มสายสุดท้ายเนี่ยนะครับ หน้าตาจะไปเหมือนกับในกลุ่มสายชุดที่2นะครับ ซึ่งผมก็จะไม่ได้เล่นไว้ณที่นี้นะครับ เพราะหน้าตามันเหมือนกันนั่นเอง จากตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ไปนั้นนะครับ ก็เป็นแค่คีย์เดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือคีย์ C ก็เมื่อเราฝึกหรือมองเห็นอย่างชัดเจนแล้ว ก็ควรจะเปลี่ยนคีย์ให้ได้ทุกคีย์ด้วย ในครั้งหน้านะครับ เรายังมีเรื่องของ Triad ที่ขยายขอบเขตออกไปอีกนะครับ ก็รอติดตามกันดูนะครับ หากใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้ หรือใน Facebook Fanpage ของผมนะครับ ก็คือ SKP Studio ก็ได้ เช่นเคยครับ ขอฝาก Channel ของ SKP Guitar Lesson ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวสารได้รวดเร็วก่อนใครนะครับ สำหรับครั้งนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ